มันนี่ปักกันเนอเจ้า สีบัวบานมวนขนาด งานเกษตรของดีบ้านเฮา ปีที่สิบสองแล้วนะ
สวัสดีเจ้า ก็กิ่งแก้ววงคมนะเจ้าผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตรเทศบาลตำบลศรีบัวบานนะเจ้า วันนี้เราจะปามาแอวสวนของผู้เข้าร่วมประกวดสวนลำไยงานวันเกษตรและของดีตำบลศรีบัวบานครั้งที่ สิบสองนะเจ้าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในสวนกันดีกว่านะเจ้า
เทศบาลสีบัวบาน จับมือศูนย์เกษตรบ้านเฮาชวนนัก
สวัสดีเจ้าปอ
ครับ
ท่องเที่ยวน้องพี่มาแอวงานมวน
เจ้าอัน เดี๋ยวปอแนะนำตัวก่อนนะเจ้า
ครับ ป้อประจื้อถาวรแก้วโขงครับ อยู่เลขที่สิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่เจ็ด ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนครับผม
เจ้า อันเดียวนี่สวนลำไยปอนี่มีสักกี่ไร่เจ้า
มีประมาณสามไร่ครับสามไร่กว่าๆครับผม
สามไร่นะเจ้า เออแล้วก็ปอทำลำไยมาสักกี่ปีแล้วเจ้าปอ
ตอนนี้ทำมาเมินแล้วทำมาตั้งแต่ <laughs> ประมาณปีสองแปดสองเก้าแล้วครับผม
เจ้าปอลองเล่าให้ประสบการณ์ให้ตังพ่อแม่พี่น้องฟังเลยเจ้าว่าดูแลจัดการสวนลำไยนี่อย่างใดอะเจ้า
ครับ ก็ตอนแรกๆก็ล้มลุกคลุกคลานเนาะที่ต้นๆมาเปิ้นทำกันก็ทำไปตาม ตามมีตามเกิดเนี่ยครับผมเพราะว่าตอนนั้นยังบ่มีการส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักทำให้ต้นทุนต่ำแล้วก็ ทำให้ผลผลิตสูงขึ้นนี่ครับ
เจ้า แล้วปีนี้มันมีโรคแมลงอย่างก็เจ้าบอกสวนนี้
ปีนี้บอกให้มีครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่ว่าโรคราดำมันจะมีเกาะอยู่เป็นกลุ่มอยู่ครับเราจะดูแลอยู่
อ๋อ รีบ รีบกำจัดก่อนนี่เนาะเจ้ามันให้มันได้ระบาดนี่เนาะเจ้า
ตลอด ครับผม บ่ให้มันระบาดระบาดครับ
เจ้า แล้วก็เดี๋ยวนี้ป่อได้ขายหรือยังคะหรือว่า
ยังเลยครับ
ยังเลยเนาะเดี๋ยวเรารอมันใหญ่หน่อยเนาะอ๋อเจ้า
ยังเลยครับ ลูกใหญ่ครับผมครับผม
แล้วก็จะสอบถามตั้งป่อแล้วเจ้าว่าสวนเนี่ยเจ้ามีการบำรุงต้นดูแลพ่นสารขั้นตอนอย่างใดพ่องเนี่ยจะลองเล่าให้ฟังหน่อยนะเจ้า
ครับ ขั้นตอนขั้นแรกก็เราก็จัดเก็บวัชพืชแล้วก็แต่งต้นแต่งกิ่ง
ก่อนที่จะบำรุงเนาะเจ้า
นะครับก่อนที่จะบำรุงต้นครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยไปปุ๋ยที่เราทำเองอย่างเงี้ยครับผม
เจ้าเป็นลดต้นทุนไปตัวเนาะเจ้า
ครับลดต้นทุนโดยแล้วก็ ผสมกับปุ๋ยเคมีครับหลังจากที่ว่ามันจะปลงใบหรือว่าออกใบครั้งแรกเราก็พยายามไล่แมลงหรือว่าพ่นพ่นแมลงตั้งใบนะครับทั้งใบครับป้องกันบ่ให้แมลงมารบกวนนี่ครับ
อืม ทางใบมันก่อนเนี่ยเนาะเจ้า
ครั้งที่สองใบมันก็เริ่มปลงครั้งที่สอง เราก็เหมือนเดิมนะครับก็พยายามพ่นบ่ให้แมลงมารบกวนใบมันให้ใบมันสวยงามละครับหลังจากนั้นเราก็ พ่น พ่นที่ว่าจะให้กระตุ้นให้มันออกดอกออกดอกแล้วก็
ออกออกเจ้า
หลังจากมันออกดอกมา สัก ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราก็พยายามไล่
แมลง
แมลงแมลงบ่ฮื้อแมลงมากัดกับครับผมลำแมลงเราก็ทำมาต่อเนื่องเป็นระยะเจ็ดวันเนี้ย
เป็นการกำจัดเป็นระยะระยะเลยนะคะ
เจ็ดวันสิบห้าวันหรือสิบวันครับ
และสวนที่ปอจัดการดูแลจัดการคนเดียวหรือว่ามีผู้ช่วย
มีมีลูกผู้ช่วยครับมีน้องครับผม
อ๋อมีผู้ช่วยในการดูแลอยู่เนาะเจ้าสวนสะอาดสะอ้านเนาะเจ้าเนาะเจ้าสอบถามปออย่างนะเจ้าสวนนี่ได้ทำ
ครับผม ครับ
จี เอ พี กับเจ้า
ครับผมทำทำมาตลอดครับ
ทำ จี เอพี นะเจ้า แล้วเอ่อทำทุกปีเนาะค่ะ
ครับทำทุกปีครับ
วันนี้ยังได้ก็จะขอขอบคุณปอนะเจ้าตีว่าให้ความรู้หลายๆอย่างนะเจ้าแล้ววันนี้
ครับผม ครับ
เราก็จะมาแสดงความยินดีกับปอนะเจ้าที่ได้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือว่าที่สองนะเจ้าในการประกวดสวนลำไยในงานวันเกษตรและของดีตำบลศรีบัวบานปีครั้งที่ สิบสอง เจ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณจังเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ
ก้มห่มเฮาสีบัวบานมวนลายชิมก็ได้ชอบก็ดีผักปลอดสารผลเลยไม้ สนับสนุนเกษตรกรกระจายรายได้ในบ้านเฮามือนี้ปั๊มมากันเตอเจ้าสุขใจเหมือนใจเหนือใดก็งานนี้ ของดีจากกลุ่มต่างๆวางขายทั่วทั้งงาน